วันนี้บรรยากาศสวยงามแดดออก คุณสามีพามาช้อปปิ้งนะคะ ไม่ใช่มาช้อปปิ้งอะไรนะ มาเปลี่ยนเสื้อคริสต์มาส แล้วก็พอดีสาวเดียวมันซื้อกระเป๋าให้สมศรีก็เลยมารับกระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะไปให้ดูที่บ้านนะ นะซื้อกระเป๋าให้สมศรีของขวัญปีใหม่ เพียงแต่ว่าเราไม่มีเวลาไง วันนี้วันหยุด มาแต่เช้าเลย คนจะได้ไม่เยอะ ถ้าคนเยอะเราไม่ชอบเดินคนเยอะ แดดออกวันนี้ บรรยากาศดีดียะ บรรยากาศดีขนาด
Ja, hvor du sidder nu.
นี่แบรนด์ same mom have, mom also have in the house.
We also have in Thailand.
เหรอ
Yeah.
500 500 คน
Yeah.
2,500 อันนี้ what that one?
Tiffany for jewelry.
Jewelry <laughs> มาเดินกับคุณสามีนะคะวันนี้ พอคน walking street
พอดีได้ไปเดิน Walking Street แล้วเนาะ ร้านเนี่ยมันเป็นร้านเค้ก100 กว่าปีแล้วนะ มันเปิดมา มีแต่คนบอกอร่อยอร่อย แต่ก่อนเจ้าครอบแกก็จะไปยืนเข้าแถวรอซื้อเจ้า แต่ว่าวันนี้ไปเจ้าไง ก็เลยขึ้นไปดูข้างบนเคยซื้อตังบนมากินซื้อแต่ตังหลุม ก็เลยขึ้นไปตังบนนี่มีเค้กหลากหลายอย่างบางทีก็เลยซื้อมาจิ้มพอ สวยๆทั้งนั้นเลยเจ้า เค้กที่เขาทำเขาจะทำมาใส่เป็นกล่องเป็นกล่อง มันจะสามารถอยู่ได้นะ อยู่ได้เมินเขา มันจะไม่เสียนะเจ้า มีหลายอย่างสมศรีจะลองพอ ลองจิ้มพอ สามารถซื้อกลับเมืองไทยได้นะคะ ร้านนี้อยู่ใน Walking Street นะ คนเต็มหมดสำหรับนั่งนะ แต่ถ้า take away เขาก็ขอขึ้นไปพอข้างบนเลยเจ้า เพราะเขาจะมีจันบนน่ะ เอาไว้ขาย take away ถ้าจะเอาเค้กตังหลุมก็ต้องรอแถว อันนี้นี่เจ้าเขาจะใส่เป็นกล่องเป็นกล่องนี่ สามารถอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ เค้กอันเนี้ยถ้าใครอยากกลับใครจะซื้อกลับเมืองไทยก็ซื้อได้นะ เขาว่าอร่อยนะ แต่ตั้งบนบนนี่สมศรียังไม่เคยลองแต่สมศรีจะซื้อไปลองสักกล่องกันเจ้า แต่ข้างล่างอ่ะ สมศรีลองมาแล้วพอสมศรีเจ้าครอบแกกินบ่อย นี่เจ้ามันก็จะมีหลายรสชาติเนาะ มีช็อกโกแลต มีสปาสเปดเออเพิ่นจะใส่กล่องกลมๆไปจะอีละเจ้าถ้ามาถึงบ้านเขาก็มาตัดเอา วันมีฝาปิด สมศรีก็ซื้อมากล่อง เดี๋ยวจะตัดให้พอเลยเจ้า เดี๋ยวจะจิ้มให้พอว่ามันล่ำลำเห็นเขามีไฟตั้งบนนี่นะ แต่ตั้งลุ่มอะสมศรีก็ว่าธรรมดาเนาะกับหอยเถอะ แต่ตั้งบนนี่ยังไม่เคยลอง แต่เดี๋ยวจะลองพอดูเจ้า เดี๋ยวไปถึงบ้านจะ เอามาตัดให้พอนะเจ้าว่ามันล่ำลำว่ามันเป็นลำขนาดไหนคนถึงหนักหนักแต่นะ
นี่ร้านดัง100 กว่าปีแล้วเนาะร้านนี้แหละที่เขาบอกว่าเค้กอร่อยสมศรีก็มาซื้อค่ะ take away นะคะ ถ้าจะซื้อเค้กกลับบ้านหรือว่าช็อกโกแลตกลับบ้าน ไปซื้อข้างบนเจ้ามันจะมีเปิดจะใส่กล่องอย่างดี เดี๋ยวจะไป ถ่ายที่บ้านเนาะเจ้าครอบยืนรออยู่เจ้า ที่นี่นะคนเต็มหมด ถ้าจะมากินเค้กร้านนี้ต้องยืนรอเข้าคิวนะเจ้า แต่ถ้าจะมาซื้อเค้กก็ขึ้นไปชั้นสองเลยบอกเขาว่ามาซื้อเค้ก เขาก็จะปล่อยให้ขึ้นไปชั้นสองแต่ถ้าจะนั่งกินก็คือต้องรอนะคะ เพราะคนมันเยอะ ร้านนี้อยู่ Walking Street ตรงนั้นจะไปเป็นถนน Walking Street ก็ เพราะเขาทำเค้กเลย นี่เค้ก สวยนะ ร้านนี้ขายดีที่สุดคนเยอะเจ้ามาเต็มหมดนะในห้อง ในนั่นนะ เค้กสวยๆทั้งนั้น นี่เจ้า จะขอบมาแล้ว นี่เค้กฮะ
Honey? That one,
You want เหรอ
sports cake.
Sport cake.
All cream, all cream, all cream. Very nice. Yeah, no, I don't want.
You want now? Not have people.
No, and that one, walnut cake, also very nice.
You can buy.
No, I don't want now because I get so fat. I can do another. I do when we go and buy something for
นี่นะคะชื่อ
Thailand.
ถนน Walking Street คนก็เยอะเยอะ คุณสามี ส่วนสีหิ้วเค้ก เดินไป พ่อผัวกับเมียเริ่ม ห่างกันริบริ้ว อู้ยมันหนาวมากวันเนี้ย ชัวร์เหรอ
Yeah.
โอเคไป if you think that บรรยากาศตอนเช้า คุณสามีมันอยากเดินละอยากกลับบ้านละ
Ah, look, honey.
Look what people do.
มันกับเจ้าแล้วนะ11 โมง 12 already 12 o'clock.
Mm.
Very fast เนาะ time. When I'm working very slowly.
Because we get up late.